สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter ครับเดี๋ยววันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วครับที่เราทำพื้นพื้นโต๊ะแล้วก็ขานะครับเฟรมแต่วันนี้เนี่ยมีการประกอบ fitting โดยใช้ Driving Nut หรือว่าตัวหนอนนะครับเป็นอีกอีกหนึ่งใน fitting ของงานไม้นะครับมาแนะนำกันเข้าไปดูในคลิปครับสำหรับยึดตัวนี้กับยึดแผงขานะครับ เชิญชมในคลิปได้เลยครับ ครับสำหรับแผงตั้งเนี่ยผมก็เอาเศษสองแผ่นนะครับยี่สิบ ยี่สิบมาเบิ้ลเป็นสี่สิบ นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ปะขอบเหมือนเดิมนะครับหาเศษไม้สักมาปะ ครับเราก็จะเอาตัวนี้ครับเป็นตัวตั้งอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งรับนะครับทีนี้ว่าเดี๋ยวด้านแป้นเนี่ยผมเอาเตรียมไม้ไว้แผ่นหนึ่งแล้วนะครับ วางไว้เดี๋ยวเราก็อันนี้ เราหน้าโต๊ะวางนะครับส่วนขาเนี่ยเฟรมเนี่ยเราทำทิ้งไว้แล้วใช่ไหมครับเตรียมไว้แล้ว เฟรมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวคร่าวๆให้ ดูก่อนว่า ของเราจะทำเป็นแบบแนวไหนอันนี้ข้อดีของ ดี ไอ วาย คือคุณทำแบบของเราเนี่ยตามที่เราต้องการเลยครับอยากเป็นแบบไหนเนี่ยมันเหมือนด้นสดหรือว่าทำไปตามอยากจินตนาการของเราได้เลยนะครับ ครับเรามีหน้าโต๊ะที่เราเตรียมไว้แล้วเช่นกันนะครับอันนี้ part เนี่ยเวลาเราทำที่ส่วนเราก็ทำไปทีละชิ้นเตรียมงานเนี่ยครับเสร็จแล้วผมก็จะประมาณนี้นะครับประมาณโดยประมาณเขาจะทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะแปะด้านล่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวลบมุมซะหน่อยนะครับตอนนี้ที่จะมาแปะนะครับ ครับอันนี้เราลบมุมมาแล้วก็ สวยดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะยิงเข้าไปเกียร์ปล่อยยิงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับฝากเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราใช้ขอขีดขีดอันนี้ผมแบ่งครึ่งแล้วนะครับ ก็ขอขีดขีดไปเอาแนวเส้นที่เราจะเจาะนะครับ ครับแนวเส้นก็จะเห็นประมาณนี้นะครับมันจะเป็นรอยขีดลงบนบนเนื้อไม้นะครับครับเดี๋ยวใช้ดอกเจาะสองชั้นนะครับ รุ่นที่ผมแนะนำทุกท่านนะครับน่าจะมีเก็บไว้สัก อย่างน้อยสักหนึ่งตัวจริงๆมีสามไซส์ครับเล็กกลางใหญ่สำหรับเกลียวปล่อยขนาดต่างกันนะครับเจาะแล้วมันคว้านหัวเลยสะดวกดีนะครับ บางทียิงใช้ปืนลมเนาไว้ก็ได้ถ้าท่านมีนะครับถ้าท่านไม่มีก็ยิงเกลียวปล่อยเลย เนี่ยเนาไว้มันจะง่ายดีครับ เดี๋ยวเราจะยึด ลงบนตัว sideboard เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมใช้ขอขีดลาก ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ fitting อีกตัวหนึ่งจริงๆมีหลายตัวมี Driving Nut T-nut หรือว่า Cross Dowel แต่วันนี้จะเป็น Driving Nut หรือว่าเขาเรียกว่าตัวหนอนนะครับมี เอ็ม หก เอ็ม แปด แล้วแต่เลยนะครับตรงนี้ฮะตัวนี้ก็คือฝังลงไปในเนื้อไม้นะครับมันจะมีเกลียวหยาบๆแบบนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวน็อตเอาไว้ดูดขันแน่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปติด Driving Nut ลงบนฝังไว้บนตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็น เอ็ม แปด หัว taper นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างเจาะลงใต้ล่างแบบนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ดอกเจาะที่เป็นดอกเจาะสองชั้นนะครับรุ่นนี้ก็ได้นะครับดอกนี้ ก็คือเจาะแล้วคว้านหัวเลยอย่างเงี้ยหัว taper นะครับ ตรงนี้อันนี้เรามีจำหน่ายของเรานะครับ thaicarpenter นำเข้าแล้วผมทำฐานแบบนี้ไปให้ท่านเลยนะฮะมีสามารถวาง ประแจ L ให้ด้วยเนี่ยเจาะไว้ให้เนี่ยนะครับเนี่ยฮะท่านไม่ไม่ต้องไปทำ สามร้อยกว่าบาทเนี่ยชุดหนึ่งก็ถูกมากนะครับแบบเนี้ย สังเกตว่าผมจะอธิบายเครื่องมือเนี่ยราคาเนี่ยอย่างเงี้ยแปดร้อยบาทราคาถูกๆแต่ถ้าท่านบอกว่าทำไมใช้แต่ของถูกสิ่งที่อยากจะนำเสนอคือถ้าเกิดราคาไม่ไม่แพงเราก็ทำงานได้แต่ท่านที่ซื้อหรือว่าอุดหนุนตัวแพงๆไปมันมันมันแน่นอนอยู่แล้วยิ่งแพงก็ยิ่งคุณภาพดีตามกันไปอันนี้เป็นธรรมดานะครับก็อยากจะแนะนำว่าถูกสุดก็ทำได้แต่ถามว่าดีกว่านี้ ก็ก็ยิ่งจะทำให้งานหรือว่าเครื่องมือนั้นทนกว่านะครับ ครับเราก็มาคว้าด้านล่างนะครับ ครับเนี่ยหัว taper ให้มันจมไปอ่าอย่างเงี้ยนะครับ โผล่ขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราฝังตัว driving nut นะครับลงบนเนื้อไม้มันก็จะเราก็หมุนเข้ามาอย่างนี้ถูกไหมครับ driving nut นี่ก็จะอยู่บนไม้แบบนี้แหละครับผมครับเดี๋ยวเราก็ฝัง driving nut เข้ามานะครับทีนี้ถ้าท่านมีน็อตเนี่ย ถ้าท่านเกินลงมาก็เจาะรูให้ทะลุเกินน็อตตัวนี้นะครับรูที่จะเจาะฝังที่นัทนะครับ ครับเราก็ใช้แนวไกด์ข้างล่างนะครับรูเนี้ยเจาะจิ้มไปก่อนนำ ครับอันนี้ผมมาใช้ดอก เอ็ม สิบ เจาะเหมือนกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เป็น stopper ได้นะครับตรงนี้ กลับกันนะครับ เราใส่ด้านนี้ไปนะครับ stopper นะครับ โอเคอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ ลึก ประมาณนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ครับ driving nut เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะ taper นะครับถ้าวัดปลายตรงนี้มันก็จะตกประมาณ เก้ามิลแต่ถ้าวัดหัวตรงนี้มันจะตกประมาณสิบเอ็ดมิลนะครับแต่ว่าผมใช้ดอกสิบมิลเจาะแล้วเดี๋ยวคว้านหัวนิดนึงนะครับช่วงลงมาสักประมาณห้ามิลนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ใช้คว้านหัวผมใช้โยกเอานิดนึงนะครับ ครับลองใส่ดูเอาหัวที่ด้านใหญ่ใส่ก็ใส่ได้แล้วนะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่เยอะนะครับ ครับก่อนจะใส่ Driving Nut make sure หรือว่าให้มั่นใจนะครับว่าน็อตที่ อัดเข้าไปแล้วมันไม่ยันนะครับถ้าไม่งั้นท่านอาจจะต้องตัดน็อตออกหรือว่าเลือกน็อตที่สั้นลงนะครับ ครับแล้วก็ อัดเข้าไปนะครับอันนี้ใช้ หกเหลี่ยมนะครับเบอร์แปดนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองอัดดู อ่าครับเนี่ยฮะก็จะแข็งแรงอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองยกให้ดูนะครับเนี่ยฮะสบายๆครับ อ่าเนี่ยนะครับยกให้ดูสบายๆนะครับอันนี้ที่ Driving Nut สองตัว ครับเมื่อกี้นี้เราใส่ Driving Nut แต่เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราจะยึดเข้ากับด้านล่างของหน้าอ่ากับกับพื้นโต๊ะนะครับเดี๋ยวผมยึดไปเลยแล้วกันอันนี้ผมจะยึดตายไปเลยนะครับเดี๋ยวใส่กาวเลยนะ ครับสำหรับแผงขาเดี๋ยวก็ยึดลงไปเหมือนกันแต่ว่าจะทำเป็นน็อกดาวน์นะครับเดี๋ยวเราแยกไปทำสีนะครับตอนไปติดตั้งเดี๋ยวเราใส่ Driving Nut เหมือนเดิมครับตัวหนอนวันนี้เอาตัวหนอนมาออกคลิปกันบ้างนะครับด้วยหน้าโต๊ะเนี่ยหนาแค่ยี่สิบมิลเราก็ใช้ M สิบสาม นะครับ เอ็ม หก คูณ สิบสาม นะครับตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเอาดอกสองชั้นตัวนี้เอา เอ็ม แปด มาเจาะนะครับ อ่านะครับเราก็ได้สามจุดที่เราจะฝัง Driving Nut เดี๋ยวเราก็ฝังตัวหนอนลงไปตรงนี้นะครับสามตัวนะครับ สำหรับ ตัวหนอน Driving Nut ของ เอ็ม หก เนี่ยนะครับตรง ล่างสุดเนี่ยจะวัดได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า แต่บนสุดเนี่ยวัดได้ประมาณ เก้า มิล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ดอก แปด มิลนะครับเจาะแล้วเดี๋ยวตรงหัวผมจะช่วยคว้านิดนึงนะครับ ครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยหน้าโต๊ะหนาประมาณ ยี่สิบ มิลนะครับสิ่งที่ระวังที่สุดก็คือระวังเจาะไปทะลุหน้าโต๊ะนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนอย่างที่เคยทำเมื่อกี้นี้ครับแล้วก็เอาตรงตูดมันเนี่ยนะครับ มาเป็น stopper แทนแบบนี้นะครับครับแล้วก็เจาะไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมลองไขอัดลงไปดูก่อนนะครับถ้าแน่น มันก็จะดีหน่อยนะครับ เมื่อกี้นี้ตรงหัววัดได้เก้าแต่ผมใช้ดอกเจาะแปดลงไปนะครับลองดูนะครับถ้าลง ก็จะได้แน่นดีนะครับแต่ถ้าไม่ลงเนี่ยท่านต้องช่วยคว้านิดนึง อ่าเริ่มแน่นแล้วนะครับลองดูนะครับ เอ๊ะลงนะครับลงลงแบบตุงๆนิดนึง เอาละครับก็ยังได้อยู่นะครับ ลงครับ อ่าเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับ อันนี้ผมใช้น็อตสีลุ้งนะครับหัวจะเป็นประแจ L ไข อันนี้ไขได้กำลังก็ตึงๆมือนะครับเพราะว่าประแจตรงนี้มันรูมันเล็กนะครับ ครับผมเดี๋ยวลองประกอบตั้งดูนะครับ ที่เราทำไว้มาสักครู่นะครับ ครับอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำสี่แยกเป็น part ๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนประกอบจริงแล้วก็ใส่น็อตสองตัวนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมมีเก้าอี้ตัวหนึ่งตัวนี้สูงเจ็ดสิบห้าเซนนะครับสำหรับโต๊ะทำงานนะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือน sideboard ไปนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิ้นชักเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อกันกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจบแบบนี้กันก่อนนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปการติดตั้งโดยใช้ fitting ตัว Driving Nut เนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำตัวลิ้นชักอีกหนึ่งลิ้นชักนะครับก็ติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม